ระวังนะครับ
ต้องพักต้องพักดี ไม่ได้เตือนตัวเอง
สรุปจะน่ารักหรือจะสวย
ได้
สวย
โทษนะครับ
อ่ะ
ครับ เท่เท่เท่
เท่เท่
เท่เท่
ทักทาย inter fan หน่อยได้ปะ
อะไรนะ
เข็มขัด
ไม่มี ทักทาย inter fan เหรอครับ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ครับ คือคือปอยอ่ะปอยพยายามจะพูดเวลาไลฟ์ปอยพยายามจะพูดอังกฤษอยู่นะแต่แบบ มันก็แบบมันก็แบบพูดไม่ค่อยได้อะไร
นี่มีแฟนจีนแล้วก็ญี่ปุ่น
หนีห่าวตาเจียห่าว
ญี่ปุ่นด้วย
คุณเหรอใช่
ญี่ปุ่นด้วย
ใช่
อาริกาโต
พี่แอมเอาให้เลยไหม
พี่พี่ยังค้างเลยอ่ะ
เอาของให้น้อง
อะไรนะครับ ได้อย่าลืมเข้ามาดูไหม
ปอย
ไม่ปอยเรียนอยู่แล้วนะแอบอาจารย์แอบอาจารย์ไม่ขอบคุณครับ
อ๋อ
ปอยชวนพี่เปิ้ลมาไลฟ์ด้วยนะไลฟ์คู่อ่ะไลฟ์คู่ไลฟ์คู่
อะไรนะอะไรนะชูโนคู่อะไรอะไรอะไรชูโนคู่ใช่ไหม
จอยจอยพี่ฝากไลฟ์หน่อย ไอ้ขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาของให้น้องแป๊บนึง
โอ้พี่ยอมครับ โอนตีน ใครให้โอนตีนนี่ก็แบบ ชอบมากเลย
ของโอวัลติน
ชอบโอนตีนขอบคุณครับ
อุ้ย ร้อนร้อนก็ร้อนไม่อยู่ อุ้ย
คำว่าตอบ พอนะ
ขอบคุณค่ะพี่
ถ่ายให้แล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
วางก่อนวางก่อน
อุ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะ
ตัวแดงแดง
เหมาะกับปอยอุ๋งอุ๋ง
อุ้ยเออ
ประมูลไหมลูกประมูลไหม
แม่ ประมูลเลยประมูลเลย
ประมูลอย่างเดียว
พี่ปอยเก็บไว้นอนกอดก่อน
นะ
วันไหนเบื่อออกมาประมูลเลย
กู
อ่ะ อะไรก่อนอ่ะ หนูจะอ่าน
อ๋อ อ่านออกแล้วอ่านออกแล้ว
อ่า
นิ่ง นิ่ง ปล่อยนิ่ง
นิ่งที่สุดอ่ะ
โอ้ยทิชชู่
ทิชชู่
ทิชชู่
โอ้โห
ทิชชู่ ทิชชู่
ปอยปอย
ไม่เอาละ
ไม่ต้องว่าเห็นเหงื่อออกเยอะ
นั่นแหละ
เช็ดให้เลยเช็ดให้
เช็ดเลยเช็ดให้เลยเช็ดให้เลยเช็ดให้เลย
เช็ดให้พี่เปอร์
เช็ดให้ไปเลย
เราก็เราหา moment กันเก่งเนาะ
มือชงเยอะ
เออ ชงกันเข้ม
เช็ดเลยอุ้ยนี่เหงื่อออกตรงหน้าผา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 กตรงนี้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 
ประมูลครับประมูลครับ
เปิดกันตรงนี้เลยนะคะ
ประมูลครับ
คือไม่ได้รถก็คือประมูลทิชชู่
อันนี้คือไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
ไลฟ์อยู่
อันนี้ก็คือประมูลนะครับ เช็ดหน้า เช็ดหน้าพี่เปอร์มาเนี่ยนั่นเนี่ย
เริ่มเท่าไหร่ดีครับ เริ่มเท่าไหร่ครับ
บาทเดียว
บาทเดียวเลย โอเค
ให้ห้าพัน
โอ้โอ้เฮ้ย โอเคครับ
โอเคโอเคนับแล้วนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สี่ห้า
ปล่อยไม่นิ่งอ่ะ
เจ็ดแปด เก้า สิบ
สรุปไม่ไม่นิ่งสักทีเลย ค่ะ
ได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้บ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันครับ
แม่ตะคิวเข่าเสื่อมจริงแหละ